สวัสดี
สวัสดีจ้าพ่อ
โอ้สวยอีกแล้ว
เป็นคนสวยอีกแล้วจ้ามื้อนี้ สวยทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการเขาว่า
โอ้ยว่ามัน คือสิมีธุระติดธุระหนักเนาะมื้อนี้คือสิบ่ได้มีคลิปเนาะก็เลยว่า
มีท่านอยู่หงตะบายสองหนึ่งเลขออก2 ทุ่มครึ่งผุนแม่
เอ๊ะ อยากว่าอยู่ดอกพัดก็ได้
<laughs> กลับมาเขาอีกแล้วดิแมนอีหลีเน้นโตนี่มาโตนี่อีหลี อีหลีแล้วบาดนี่
เอา โอ้มันฟุก
<laughs> มาแล้วมาแล้วดวงเฮานะมาแล้วมันหอดยามเฮาแล้วนี่นะ
มันฟุกมันฟุก
บ่ฟุกดอกบ่ฟุกดอก
ฟุกอีหลีเด้อฟุกอีหลีเด้อ
สร้างบ่ออกไอ้27นำอีกแน่เนาะเออให้มันได้ทั้งบนทั้งล่างโลดนี่
เออแต่มันก็ละ เนี่ยเลขให้สองตัวนี่ก็ดีพอนั่นตัว
โอ้ยดีแล้วเนาะไผว่าบ่ดี
เออมันจะเป็นเมืองเอาอยู่ดอก มันก็ต้องเป็นวันของเรา
ถูกต้องค่ะ
วันของเราเราต้องรวยล้นเหลือ
ค่ะพ่อ
ไม่ต้องกัดกินก้อนเกลือ
ถูกต้องค่ะ
ไม่ต้องอาบเหงื่อต่างน้ำทำงาน
นั่นโอ้ยแห่งเว้าแห่งของจองกันไปดิบาทที่นี่ <laughs> แห่งเว้าแห่งคือวันนี้
เออ
<laughs>
ใหญ่ว่าไปยังวะ
ไหลปาน
อย่าให้ได้พูด
ไหลปานน้ำวะเขาว่า
โอ้ยมันมีเงาแล้ว
<laughs>
พูดเมื่อไหร่หาเงาไม่เจอเนี่ย
ค่ะ
มาก็ดีแล้ว มาก็ดีแล้ว วันนี้ น้อยบวกเล่า
ค่ะพ่อ
ต้องเอาน้อยขึ้นก่อนตัวจังหมาน
แม่นบ่มื้อนั้นเฮาก็เว้าจั่งซี้บ่
เออแม่
<laughs>
เอาสาวแก้วมาบวกสาวเล่าวบนเอาสาวเล่าวบวกสาวแก้ว
โอ้เป็นจั่งซี้นี่เองเนาะ
จับแก้วออกก่อนจับลาวน้ำหลัง
ค่ะ
มาอีนี้ห้อยจังหวะเลย
<laughs>
นี่ออกยังว่าควรอยู่741แล้วกันโอ้ย
หนูว่าสิเว้าแล้วเว้าอีกก็สิบ่มีไผเชื่อว่าสิเว้าอยู่ว่าเลขมันสิออก2714บ่ว่าซั่นอันเพราะว่าพ่อจับ27กับ14เนาะหนูว่าสิว่าเลขมันสิบ่ออก2714บ่ว่าซั่นว่าสิเว้าก็เลยบ่ได้เว้าออกไปมาอีหลีบัดเนี่ย714มันมักออกหั้นนะเลขลาวน่ะ
จะได้คือเป็นจังซั่น 2 บวก 2พลังมา
ค่ะ
พลังเดียวมันบ่มักศูนย์บ่ได้
คิดอยู่ว่าเออมื้อนี้สิออก714อีหลีบ่เพราะมันเคยออกหลายเทื่อแล้วดิ714 741นี่น่ะ
มา แสดงว่า สูตรมันเข้า
ค่ะ
สูตรแรกมันไม่เข้ามันมาแต่เลขวิ่ง
ค่ะพ่อ
สูตรสองมันมาตั้งสองตัวมันก็โอเคตัว
ค่ะ
จับใส่กันมันก็741
ว่านะ <laughs> จับมาอีกแน่เด้อมื้อนี้เอาอีกแน่เด้อ
โอ้ว่าทำไมล่ะข้าว จังเซ่ดิ มันก็ออกเป็นแต่หัวอย่างนี้แรงเลขก็ได้90เนาะตอน90เราว่ากันข้างหน้าวะ
<laughs> ค่ะ
โอ้ มันมีวีแววเลยว่าสิมี90มาเฉย ข้างหัวนั่งหัวคน ตัวใดจะเรียนเนาะกันเลยว่า
เฮ็ดไปแล้วติ
เอ็ดไปแล้วบอลำตำซอยกันแล้ว วันนี้น้อยบวกลาววันที่28
ค่ะพ่อ
28หมาย ใส่ละตัวละเลขใส่ก็ได้
แม่นจ้าอีกบ่กี่มื้อแล้วดินี่ เลขออกวันศุกร์เด้เลขไทย
นั่นแหละนอนดีนอนเตเว่นหลายก็เลยบ่ได้คิดนำเลข
<laughs> บ่ทันได้คิดปานใดดอกมันบ่ทันได้จ้อปานใดนู่นใกล้มื้อพู้นล่ะสิคิดนำอยู่
เด่นวิ่งรูด0กับ7
ลาวเด่นวิ่งรูด0กับ7ค่ะ
0กับ7 0ก็มี02 03 07
จับคู่มี02 03 07
7ก็มี71 79 45 54
71 79 54ค่ะ
โอเค อันนี้สองพลังบวก
ค่ะพ่อ
เบิ่งมันสิเสือเฮาบ่มื้อนี้เสือเฮาบ่
มันต้องมักไอ้สูตรรวมพลังตัวนี้เลขลาวนี่มันจั่งสิออกให้
ตัว สูตรหนึ่งรุดมันก็ยังสูตรหนึ่งได้ซอยกัน
ค่ะ
ตัวกันมี92 95 91
กันไปที่92 95 91ค่ะ
ปกติแล้วเลขตัวกันมันจะได้แค่สองคู่งวดนี้
ค่ะ
มันจะได้92กับ95
91มาแต่ไสบัดนี้
91 91มาจากไหนวะที่91ก็มาจากนี่นี่มาจากรางวัลที่หนึ่งหันนี่41นี่
โอ้ก็เลยกันไว้หามันเก้ากับหนึ่งโดดมาใส่กันสิบ่
แม่น
โอ้ยมันก็สิโดดไกลแท้มันสิมีพลังโดดปานนั้นบ่เฮ้อ
จักงวดเซียนส่องว่ามันโดดใส่กันมาแต่ก่อน
อีหลีบ่หนูบ่ได้สังเกตเลยเดะนี่
สามงวดซ้อนพุ่น
โอ้
มันเต้นความหัวหมูนี่ไปพี่
ค่ะ
เบิ่งว่าเอ๊ะมันคือจัง กินขีนตาว่าเลขคู่นี่ก็เลยจับมาใส่มันครบสามคู่
เออนี่คือความหมายติ
ออกแต่นอกมันแรกหนึ่งต่อหนึ่ง
บ่แน่บ่แน่91ก็ออกดีคือกัน
นี่แหละ เลขมันลงตัวกลางมันลงได้สองคู่95กับ92
ค่ะ
เลข91นี่เป็นเลขอยู่ในนี่แหละมันเต้นยามันเต้นความกันก็เลยจับมาใส่นี้
ค่ะพ่อ
แต่ดอกเนี่ยมันกัดได้ ก็เลยเป็น91
<laughs>
ทีนี้ก็ไปที่3ตัว
ค่ะ
203
203
เอาไปคู่เดียว
อุ้ยหางเดียวแขนๆโลดบ่
แมน 203
โอ้203ติ
203เลขมันเด่น
ค่ะ
เด่น03นะวันนี้นะ
เด่น03ติ
เด่น03นะ ระวังให้ดีๆนะ
ค่ะพ่อ
นั่นแหละ มันจะอาจจะออก9203นี่ก็ได้
นั่น
เอา
9203ติ
ที่ไปส่งอีกตัว
อันนี้เท่านี้ตัวของจับมาไว้จำนี่หนึ่ง
เก้า เพราะว่าเลข ส่วนมากเลขตัวกันเรานี่ไม่92ก็95นี่แหละถ้ามันออกตัวกันนะ
ค่ะ โอ้จ้าพ่อตำแหน่งที่มันสิออกนะติ
ถ้า แมนมันจะออกอยู่คู่หน้าหน้าส่วนมากเรียกตัวกัน
ค่ะ
อย่างมากก็ไม่เกินคู่ที่สองใช่ไหม แหละเลขก็เลยจับไว้นี่คู่เดียว203 302แหละจะไปสิเล่น
ค่ะ
นี่สินะ บ้านนี้เรียกข้างเลือก
เลขทางเลือกค่ะ
คู่เดียวเหมือนกัน963
963
คู่เดียวที่กัน คัดมาแล้วได้คู่เดียวได้อย่างละคู่ละคู่
ค่ะ
ต้องพิจารณาเบิ้งเอฟซีก็ได้ มันก็เอาแน่นอนบ่ได้ดอกกันบุญเฮามีภาระเฮามามันก็เป๊ะเลยดอก
แม่นจ้ะพ่อ
โชคมาตอนนั้นก็จะเริ่มทยอยมาอะไรจังหน่อย
นะมาละเนาะช่วงนี้ตัวเป็นช่วงกอบโกยเฮาน่ะ
โชคมันก็เริ่มทยอยมาแล้ว เขาบอกว่าปีนี้ปลายเดือนเมษา
ค่ะ
ราศีธนูมีสิทธิ์ได้จับเงินล้าน
ป๊าดอีหลีบ่อยู่นี่
โอ้ยบ่ว่าเลย
<laughs> เขา
ภาวนาเอาโหลดภาวนาเอา
สาธุสาธุสาธุเออ
ไปเกิดราศีธนูก่อนนอนภาวนาเลยขอเทวดาช่วงนี้ขอได้
ค่ะ
ตอนนี้เทวดาเล็งเห็นแล้ว
อืมเป็นคิวของราศีธนูวะเถาะช่วงนี้
แมนเราเป็นคนแต่มันก็มีหลายราศีอยู่หรอกแต่ราศีมันมาอันดับสอง
ค่ะ
ราศีธนู
อืม
สาธุเด้อให้ได้จับเงินล้านเด้อ
<laughs> ให้ได้จับตอนที่ยังพ่อไปเที่ยวได้แน่ติ โอ้ยไปจับได้ยามนี้มันไปบ่ไหวก็จักสิเอามาเฮ็ดหยังนี่
ไหวบ่ไหวเนาะ ไปจับตอน90 ปีแล้วห่วย ถือเงินถึงสั้นไปน้ำมันคาเลย
<laughs>
เอาไปยัดเอาพ่อยายโอ้ ถือเงินไว้ในมือมันคือสั้นที่นี่ แต่หัวเลยเนาะ เลขรถพามา
รถพามาค่ะ
800
800อ้าวลงสี่รถพามา
800เด้อรถพามา
ลงเบิ่นตัวนี้
ทีนี้ก็ไปที่ฮานอย
ค่ะพ่อ
ฮานอยเด่นวิ่งรูด3 กับ 7
เด่นวิ่งรูด3กับ7ค่ะ
7ก็มี71 75 79
จับคู่71 75 79
3ก็มี31 35 39
31 35 39
กันไปที่159
กัน159ค่ะ
เบิ่งส่งมันสิออกตัวกันบ่เหล่งแรง
นั่น มันสิมา3ตัวตัวกันนี่รถบ่159รถบ่
นี่แหละเรียกตัวกันนี่มัน มันมาชนกับเลขตัวกันลาวเฮานี่บ่นี่
โอ้แม่นอีหลี9559นี่ติ91ก็มีบัดนี้เอ้า
แม่น จังซั่นแหละแต่ว่ามันคือมาตรงกันมันก็สิบ่ โอ้ละเนาะสิโศกสิมานี่แล้วล่ะคือว่า
สาธุ <laughs> สาธุไว้ก่อน
สาธุเอาเลยปีนี้ราศีธนูปลายเดือน นี่แหละ
ค่ะ
โชคมันจะเข้าโชคที่เข้าข้างเงื่อนเจ้าสิแอน
นั่น
เรา โชคแลนเข้าข้างเราสิแอนกลางตะละลา
มันคือสิแอ่นมันโศกเข้าแรงจั่งซี้บ่รึจั่งใดความหมาย
ไว้บ่ว่าแล้ว โชคเข้าเต็มเหล้าเข้าเต็มเหล้าค้างเหล้ามันก็แอนตัวเนาะ
โอ้ เข้า โอ้ อาๆๆซั้นความหมาย มันหนักติมันหนักเข้าหั้นบ่
กันเขา เหล้าเขาสมัยโบราณเคยเห็นอยู่บ่
ค่ะ
เคยเห็นเนาะ
เคยจ้า
แสดงว่าเกิดทัน
ทันอยู่บ้านก็มีอยู่บ้านไอ้นี่
บ่
จ้า
คำว่าโชคสิเขาค้างเราสิแอนกลางคือค้างเรานี่หมายความว่าปีไหนถ้าเราได้ทำงานจะทำนาได้ข้าวเยอะ
จ้า
100 เกียน200 เกียนไปใส่เหล้าเหล้าเต็มค้างมันก็แอน
อืม
เปรียบจังว่าถ้าเราหาเงินได้เยอะๆเอาไปใส่เหล้าคือเขานี่ค้างเหล้ากับแอนคือกัน
โอ้ยอยากพ้อเดะเนาะเฮ้อ เอาเงินไปเก็บไว้ในเล้าจนเล้าแอ่นนี่คืออยากพ้อแท้เนาะเฮ้อ
เฮ้ย จังกันแล้วเนาะ ใครจะสุดไว้ก็ไม่อยู่ไม่ใช่
ค่ะ
ถ้ามันจะรวย
สาธุมาแหน่แม่ปีนี้รวยแหน่แม่
โอ้ยรวยรวยแน่นอนล่ะสุภาพปีรวยแน่นอน
<laughs> เมียแล้วห่วยรวยยามนี้แหน่เถาะอย่าให้ไปรวยยามเฒ่าเถาะ
กับเมื่อยซะก่อนตัวมันยังสบายเนาะ
ค่ะ
หันบ่เมื่อยซะก่อนสิสบายหลวนบ่แม่นเด้กันบ่แม่นลูกเศรษฐีเด้
โอ้ยแม่นอยู่ดอกพ่อ
ถ้าลูกเศรษฐีเกิดมามันบ่สาเวียทำงานอย่างนี้ก็มีแต่รอสารวยโลด
อืมเกิดมารวยทันทีติ
เอ้ยคือรวยทางลัด
ค่ะ
บ่ต้องทำงานทำการหยังไปหาขี่รถเจิญพุ่น
เงินก็เข้าบัญชีง่ายๆโลดติ
อย่างง่ายๆโลดพร้อมว่าโอ้ไหนจะ20 ล้านแน่ก็ป๊าบว่า
โอ้ย ว่าหั่นล่ะวะวาสนาคนบ่คือกันเนาะ
จงภูมิใจในวาสนาตัวเอง
ถูกต้องค่ะ
เงินล้านเพิ่นบ่เท่าเงินบาทเฮาดอก
ค่ะ
เงินบาทเฮาเขายังได้ไปซื้อฮ้อนอมเด้
ค่ะพ่อ
เงินล้านเขาน่ะบ่ได้ไปเลี้ยวเบิ่งเด้
<laughs>
ก็บ่ซื้อฮ้อนให้เฮาอมเด้
ค่ะ
จังซั่นแหละ มันหนีความจริงไปไม่ได้
ค่ะพ่อ
นั่นแหละถ้าใครอยากรวยก็ ขยันทำการทำงาน
ค่ะ
อันนี้ มีอะไรทำก็ทำ เห็นขวดปลิวอยู่กลางข้างก็เก็บไว้สะสมไว้ไปขาย
จ้าพ่อ
แต่มันก็ได้เงินเลยนี่
แมนค่ะ
ถ้าเราไม่ขี้เกียจ คนว่าอยากรวยว่าแต่โอ้ย ไปพ่อห้องให้โลกมองได้ก็แว่เขานะจุด
<laughs>
ส่วนตัว
แปนเอิดเติดแล้ว
เฮ้ยวางหัวล้านเนี่ย
ค่ะ
แต่เด็กที่หัวล้านเนี่ยเขาว่า
<laughs>
โอเค ใส่เวลามาโดนแล้ว
ค่ะพ่อ
หาวิธีลงห่านก่อน
อวยพรตัวอวยพรปุ๊บได้ลงปั๊บโหลดดิ
จะมาหาวิธีลงห่านกันไว้พรตะก้อนนั่นล่ะ FC ก็ได้เบิ่งเด้อเบิ่งฟังแต่หูดูแต่ตา สอบกระจัด ขัดกระพานไปซะก่อน นั่นแหละเนี่ยมันบ่มีหาแก้ว
ค่ะ
ปัญญาเขาดวงเขาดีเขาเล่นก็ได้เรียกเอาอย่าเล่นเบิด นั่นแหละ อันเล่น <coughs> หลักศูนย์
ค่ะ
อันเล่น03อันเล่นหลักเก้า ทีหลังมันก็มีจะเก้าจะโตนี่เก้าที่มันเก้ามันเด่นจริงๆก็คือ95กับ97จังซี่ล่ะ
ค่ะพ่อ
ไม่แน่นอนให้เรียกสองคู่เนี่ยอาจจะไปทั้งนอยทั้งลาวก็ได้
จ้า
นั่นแหละ มันเป็นเลขที่ นำโชค เลขคู่นี้เรานำโชค เอามันสามคู่แล้วนะ
ได้ค่ะโอ้ยเน้นให้แน่มือนี่ขอตัวเน้นแน่
การนี้เนี่ยแหละ03นี่ดิ
03กับหยังมือนี่
03กับ95
95ตี มานี่แม่มาตัวเน้นเด้อมื้อแลงนี่อย่างจากน้อยๆนี่ FC เพิ่นก็สิทื่นตัวเน้นอยู่ดอกนี่
โอเคขอให้ร่ำรวยขอให้ร่างกายแข็งแรงกันสุขุสุขคนโศกๆมันหมาเด้อ สองทุ่มครึ่ง สาธุ
จ้าขอขอบคุณพ่อจ้าที่เอาแนวทางมาแบ่งปัน FC ค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ